พุทธังชีวิตังเมปูเชมิธรรมังชีวิตังเมปูเชมิสังขังชีวิตังเมปูเชมิพุทธังวันทามิกราบธรรมังวันทามิกราบสังขังวันทามิกราบ ครูอุปชาอาจริยะคุณังวันทามิกราบมาตาปิตุคุณังวันทามิกราบพระไตสิิขาคุณังวันทามิกราบนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังคัจฉามิธัมมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิ ทุติยามปิพุทธังสระนังคชามีทุติยามปิธรรมังสระนังคชามีทุติยามปิสังขังสระนังคชามีตติยามปิพุทธังสระนังคชามีตติยามปิธรรมังสระนังคชามี ตติยมปิสังขังสารังคะชามิปานาติปาตาเวรมณนีสิกขาปทถังสมาธิยามิอะทินาทานาเวรมณนีสิกขาปะทถังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมระยะมชะปมาทัฐานาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ อิมินาปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมินาปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมินาปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโคขะสัมปทาสีเลนะนิพุงติยันติ ตัสมาซีลังวิโสทะเยพุทธังอาราทนางกะโลมิธรรมังอาราทนางกะโลมิสังขังอาราทนางกะโลมินะโมโพุทธิตโตอาคันติมายะอิติภะะวา นะโมโพธิส oh ัตโตอาคันต oh ิมายะอิต oh ิภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพความปัญโยนะโมโพธิสัตตพรหมปัญโย โยโทโสโมหจิตเตนะพุทธสมิงปาปะกโตมะยาขามัทธมีกตะตังโทสังสัพพาปังวินาสันตุโยโทโสโมหจิตเตนะธรรมสมิงปาปะกโตมะยาขามัทธมีกะตังโทสังสัพพาปังวินาสันตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะสังฆะมิงปาปะกะโตมายะขามะทะมีกะตังโทสังสัพพะปาปังวินัสสันตุโยโทโสโมหะจิตเตนะสังฆะสัมิงปาปะกะโตมะยาขามะทะมีกะตังโทสังสับ พะป่าปังวินาสันตุนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะอโนภพรัสสีสะหัสสะสุธรมรมาพุทธโธธรรมโมสังคโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชา อคีทานังวะรังคันทังสีวะลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทา,า,ามิสัพพโซพุทธธรรมะสังฆูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญา,านมะนีนภรัตศีสะหาส,สุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวะรังคันทัง สีวะลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัต สีสหัสสะสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอัคีธานังวะรังทันทังสีวะลีจะมหาเทลังอะหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโซพุทธธรรมะสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนา,านญาณมณีโนภรัตสีสหัสสสุธรมรมาพุทโธธรรมโมสังโฆ ยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอัคีทานังวะรังคันทังสีวะรีจะมหาเทรังอะหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมะสังฆะอูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนพรัตสีสะหาส,ส,สุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชา อคีทานังวะรังคันทังสีวะลีจะมหาเทลังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะปเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณามณีนภรัตศีสะหาส,าสุธรรมมาพุโทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธาูชาธรรมะปูชาสังฆาูชาอักขีทานังวะรังคันทังสีวะลีจะมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโซพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีโนภรัตสีสะหสาสุธรรมา พุทธโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอัคีทานังวะรังคันทังสีวะลีจะมหาเทลังอหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีน,นพรัตส,สีสะหัสสุธรรม,มาพุทโทธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีทานังวะรังคันทังสีวะลีจะมหาเทลังอหังวันธามิทุระโตอหังวันธามิทาตุโยอหังวันธามิสัพพโซพุทธธรรมะสังฆบ,บูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนภพรัตสีสะหัสสะสุธรรมมาพุทโทธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีทานังวะรังคันธัง สีวะลีจะมหาเทลังอหังวันธามิทุระโตอหังวันธามิทาตุยโยอหังวันธามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆูเชมิคำอธิษฐานแผ่บุญข้าพเจ้า ขอน้อมอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจากักรพรรดิทุกๆพระองค์ทุกๆท,ท,ท,ท่านนับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตโดยที่สุดบารมีรวมของหลวงปู่ทวด หลวงปูดู่มมะปัญโยขอบารมีรวมอันหาที่สุดไม่ได้ทั้งหมดนี้โปรดจงแผ่ไปจนถึงภพภูมิต่างๆทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุนับแต่อบายภูมิสูงขึ้นไปถึงพรมโลกชั้นสูงสุดขอสรพพสัตว์มนุษย์และเทพเทวาทั้งหลาย ในหมื่นแสนโกดจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นพระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระราหูพระกรุงพารีแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระโพโศกพระเพิงพระพายพระพิลุณพญาคุธพญานาคพร้อมบริวาร คนธรรมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร31ภูมิทั้งหมดทั้งสิ้นขอจงได้รับผลบุญบรารมีที่ข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญมาโดยท่วทั่วทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเชิญ สัพเพพุทธาสัพเพธรรม,มาสัพเพสังคาพะร,ระลัปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรม,มาสัพเพสังคาพระลัปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลัง อะรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรม,มาสัพเพสังคาพาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพาลังอะรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสพุทธังอธิธามิ คำมังอธิฐามิสั่งคังอธิฐามิคำอธิษฐานรวมบุญข้าพเจ้าขอน้อมอาราธนาบาร,รมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดินับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทุกๆพระองค์ ทุกๆท,ท่านและในอนาคตโดยที่สุดบารมีรวมของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูพมมะปัญโยขอได้โปรดรวมกำลังแห่งบุญบารมีทั้งสิบมีทานบารมีเป็นต้นของข้าพเจ้าเพื่อนำมาใช้เป็นกำลังให้มีความคล่องตัวในทุกๆเรื่องสิ่งใดที่ติดขัด ขอให้เกิดความคล่องตัวสิ่งใดที่คล่องตัวอยู่แล้วขอให้คล่องตัวย,ยิ่งขึ้นไปอะหนึ่งขึ้นชื่อว่าความทุกข์ความลำบากยากจนความไม่มีความผิดหวังความเจ็บไข้ได้ป่วยและการรอคอยจงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้านับแต่บัดนี้ตราบจนเข้าสู่พระนิพพานด้วยเชิญ โดยเฉพาะขณะนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีความคล่องตัวในเรื่องสัพเพพุทธาสัพเพธรรม,มาสัพเพสังขาพาร,ระรัปัตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสพโสสัพเพพุทธา สัพเพธรรมาสัพเพสังคาพระรัปปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสพโสสัพเพพุทธ,ธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคาพระรัปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานัน จะเตเชนระรักขังพันธามิสปะโสพุทธังอธิธามิธรรมังอธิธามิสังฆังอธิธามิ